The Icon Group เนี่ยมีตัวแทนจำหน่ายในปัจจุบันอยู่ สี่ ประเภทจำนวนรวมแล้วท่านผู้ชมฟังที่จะตกใจนะฮะ สามแสนหกหมื่นแปดพัน คน เฉพาะค่าสมาชิกอย่างเดียวที่ต้องจ่ายเนี่ยรายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทในจำนวนนี้กลุ่มที่สร้างเงินได้เยอะที่สุดคือกลุ่ม dealer dealer นี่จ่ายรายละ สองแสนห้าหมื่น บาท มีคนเป็น dealer ถึง สามหมื่นสองพัน ราย เฉพาะส่วนนี้ส่วนเดียวรายได้เข้าไปถึง แปดพัน ล้านบาท กลุ่ม dealer จะถูกชักชวนโดยแม่ขายว่าไม่ต้องขายเองตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วแต่จะมีรายได้จาก Passive Income ไปตลอดชีวิต การจ่ายเงิน dealer สองแสนห้าหมื่น บาทของ dealer คนส่วนใหญ่จะซื้อสินค้าโดยจะฝากสินค้าไว้ที่บริษัทเพราะไม่มีที่เก็บสต็อกเยอะขนาดนั้น โดยอาจไม่มีสินค้าในสต็อกเลย เพราะ dealer จะได้รับของก็ต่อเมื่อเบิกสินค้าไปให้ลูกค้าตอนนั้น ไม่ใช่ได้สินค้าตอนจ่ายเงินซื้อ ด้วยเหตุนี้นะฮะ เส้นบางๆที่แบ่งว่าเป็นแชร์ลูกโซ่หรือขายสินค้า มันขึ้นอยู่อะไรท่านผู้ชม ขึ้นอยู่ว่าเขาขายสินค้าจริงๆ หรือว่าขายฝันกันแน่ คือการตรวจว่าผู้ซื้อสินค้าจ่ายเงินครบแล้วได้สินค้าทันทีหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วได้สต็อกลมกลับมาโดยหลงเชื่อว่าบริษัทได้ถือสต็อกหรือสินค้าคงคลังแทนผู้ซื้อ ทีนี้เรื่องมันมาโป๊ะแตกตรงคำสัมภาษณ์ของพอลในรายการโหนกระแสกับ The Standard เขาพูดอย่างนี้ เมื่อคนจ่ายเงินซื้อสินค้าไม่ได้สินค้าทันที แต่ได้สินค้าเมื่อเบิก เพราะฉะนั้นคุณเท่ากับคุณ advance เงินให้เขา และปรากฏว่าไม่ได้สินค้าทันที ก็คือว่าเขาต้องเป็นคนสั่งสินค้าเข้ามาสิ แต่เมื่อคุณจ่ายแล้วเขาบอกว่าสินค้ามีอยู่แล้ว จะเอาเมื่อไหร่ให้มาเบิก มีความหมายว่าซื้อสินค้าแต่ยังไม่ได้สินค้าและไม่ได้ตัดยอด บริษัทก็เลยได้เงินจาก dealer ไปฟรีๆ โดยยังไม่ต้องส่งมอบสินค้าที่ซื้อ ก็เท่ากับบริษัทไม่ได้ซื้อสินค้าเลยเลย รับเงินมา เงินที่ได้มาต้องมีสารภาพเป็นเงินกู้ ผู้ให้เงิน dealer ต้องเป็นเจ้าหนี้ หรือไม่ก็ต้องเป็นผู้ลงทุน ก็เหมือนกับคุณแชร์ลูกโซ่อะลงทุนเท่านี้ลงทุนเอาสักหมื่นบาทอ่ะ อีกเจ้าลงทุน ห้าหมื่น บาท อีกเจ้าลงทุน ห้าแสน บาท แต่เปลี่ยนจากชื่อลงทุนไปเป็น distributor ราคาต่ำ supervisor สูงขึ้นมาหน่อย คือลงทุนมากหน่อย mini dealer สูงขึ้นมาอีก dealer นี่ใหญ่ที่สุด ก็คือคนที่มีเงินเก็บเอาไว้สัก สิบยี่สิบ ล้าน ก็เอาไปลงทุน สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านไป นี่คือขาใหญ่ เพื่อหวังผลตอบแทนที่ได้มา ก็คือเอาเงินใหม่มาแทนเงินเก่าตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเคยฟันธงไปเมื่อวันจันทร์ที่แล้วใช่ไหมว่านี่คือแชร์ลูกโซ่ แล้วมันก็เป็นแชร์ลูกโซ่จริงๆ ไม่ว่าคุณพอจะไปให้สัมภาษณ์อะไรก็ตามมันคือแชร์ลูกโซ่ เพราะว่าสินค้าคงคลังที่คุณมีอยู่เนี่ยใช้กันจริงๆแล้วมีไม่ถึงหนึ่งวัน ไม่ถึงหนึ่งวัน แล้วคุณก็มาให้ชาวบ้านเนี่ยเขาโอนเงินเข้ามาให้คุณเพื่อให้คุณซื้อสินค้า แล้วสินค้าอยู่ไหนล่ะ นั่งสต็อกลม เงินที่โอนเข้ามาเข้ากระเป๋าเขาไง เอาละสมมุติว่าเขาต้องการจะเบิกสินค้าจริง ก็เอาไอ้ที่มีเหลืออยู่นี่ส่งให้ แล้วก็ค่อยสั่งเข้ามาทีละนิด ก็คือว่าโอนเงินค่าสินค้ามาร้อยบาท แต่คนเบิกสต็อกไปเนี่ยมีเวลา หนึ่งปีเนี่ยไม่ได้เบิก ปีที่สองเริ่มเบิกพอเบิกปังปั๊บเนี่ยเท่าไหร่ล่ะเงินที่โอนเข้ามาเนี่ยกับสินค้าที่เบิกไปเนี่ยส่วนต่างมันมหาศาลแล้วส่วนต่างอยู่ไหนอ่ะก็อยู่ในกระเป๋าของพรและบรรดาแม่ขายได้เปอร์เซ็นต์กันแม่ขายที่ชื่อแป้งที่สามีเนี่ยเป็นอัยการเนี่ยได้เงินเป็นล้านต่อเดือนค่าคอมมิชชั่นพอเราเห็นคนที่โดนหลอกมาเนี่ยทั้งหมดเบ็ดเสร็จสามแสนกว่าคนผมตกใจเลยไม่ประหลาดใจไงว่ามีแต่คนชอบขึ้นบิลบอร์ดหมดเพราะว่าคนไทยมันหลอกง่ายมันโง่อาชญากรรมการต้มตุ๋นเนี่ยไปมามาแล้วเมืองไทยกรุงเทพแม่งเป็นศูนย์รวมไปแล้วนะที่อื่นช่วยสู้ไม่ได้เลยนะ